สวัสดีทุกคนทุกคนไม่ได้เจอกันนานนะหลังจากที่ผมหายไปนานหลายวันอยู่เหมือนกันนะฮะผมก็กลับมาแล้ว Yeah. คิดถึงจังเลย ไม่ได้จับเข้ามานานหลายวันบอกเลยว่าอึดอัดมาก <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมหนอนมหาประลัยนะฮะ อย่ารอช้ากันเลยทุกคนเราไปเล่นกันดีกว่าผมไม่ได้เล่นเกมมานานมากเลย อ๋อคิดถึงคิดถึงคิดถึงมาก <laughs> ไปครับเริ่มเกมกันเลย โอ้โหเกิดมาได้กินอ่ะโอ้ โห ไม่ต้องพยายามอะไรทั้งนั้นเกิดมาก็ บอกเลยว่าดวงดีมาก มาเกิดอยู่ในจุดที่ ที่ ที่มีหนอนตายพอดีโอ้โหเห็นไหมเฮ้ยถามจริงไม่มีใครกินกินหมดบอกเลยกินหมดกินหมดกินหมดเก็บเรียบเก็บเรียบหมดเลย จะระเบิดแล้วโอ้ โห คุณผู้ชมโอ้ โอ้ นี่มันอะไรกัน โอ้มีอีกมีอีก ไม่มีใครกินเลยเหรอถามจริงพวกแกเป็นบ้าอะไรกันของอะไรอย่างงี้ทำไมไม่กิน เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ สุดยอดสุดยอดสุดยอดมีอีกเบ้ามีอีกเบ้ามีอีกเบ้ารออยู่นะรออยู่นะโอ้โห โหแต่เมื่อกี้สติแตกเลย <laughs> หรือว่า ไม่ ไม่จริง เป็นเล่นน่ะ มันจะล้อผมใช่ไหม เอาจริงดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้า เอาละครับคุณผู้ชม ผมมี challenge แล้ว ผมมี challenge ให้กับตัวเองแล้ว ผมจะต้องทำคะแนนอย่างน้อยให้ได้ top สิบอันดับ เราจะต้องทำคะแนนให้ได้ติด top สิบครับ ถ้าติด top สิบเมื่อไหร่ถือว่าผม สุดยอดแล้ว <laughs> อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่วะน่ะห้าล้านถามจริง ฮึบฟุบไม่มีตัวไหนตายเลยเหรอ โอเคโอเคเฮ้ยกระตุกจังเฮ้ย ยำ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  เฮ้ย โว้โว้ ตายไปแล้วเหรอนี่ไง โอเค เราจะต้องเก็บแต่เอ้ยลิ้นพันเราจะต้องเก็บคะแนนแต้มให้ได้เยอะอย่างน้อยเอาให้ติดอันดับท็อปสิบอ่ะ โอเค ชื่อของฉัน จะต้องถูกจารึกเอาไว้ อย่างน้อยก็ท็อปสิบอันดับแล้วเว้ย โอเค ยำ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  ยำยำ ยำ ยำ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  เอ้ย ตกใจ ยำยำยำ ยำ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  เอ้ย ทำไมมีแต่ตัวใหญ่วะล้อมรอบกูเต็มเลย โอเค โอ้ย โอเคโอเคโอเค ไม่มีใครตายเลยเหรอเซฟขนาดไหนกันเชียววะ เอาละเอาละทุกคนผมจะต้องหาตัว หนอนหนอนเอาผมจะต้องหาหนอนสักตัวแล้วก็ปาดหน้ามันนะ ต้องปาดหน้าเพื่อหาแต้ม โอ้ โห เซเน่ เฮ้ย โอเคโอเคเสียงหลงเลย เฮ้ย ช่องแคบงั้นเหรอ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้ง เฮ้ย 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 เฮ้ยคุณผู้ชมเฮ้ย รอด้วยเฮ้ยรอด้วยเฮ้ย เฮ้ยมันไม่มีทางออกให้เลยเหรอ ถามจริง มัน เฮ้ย ไอ้สองตัวนี้มันสู้กันอยู่ มันกำลังแข่งเรื่องความเร็วอะ ส่วนเราก็ เป็นแค่ตัวที่หลงทางมา ปล่อยฉัน เอ้ย ทางออกขอทางออกหน่อยโอเคโอเค ตอนนี้เราอยู่ริมบนขวาขวาเฮ้ย เฮ้ย ทางออกทางออกอยู่ไหนวะ ขอแค่ทางออกเท่านั้นขอแค่ทางออกทางออก yes yes ว้าวว้าวออกมาได้แล้วเว้ย ฮู้ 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 โหเล่นโคตรเซฟกันเลยอะ เราลองไปล่างกันดีกว่าคุณผู้ชม นี่นี่เราจะมาตรงนี้ แล้วจะไปยังไงวะเนี่ยอ้า ของมันกระตุก ดิน น้ำลม หนอนเอ้ยต้องไฟดิ <laughs> โอเคโอเคคุณผู้ชมเราจะมาเริ่มต้นกันใหม่เราจะเริ่มต้นจากศูนย์ เราจะเรียนรู้จากสิ่งที่เราผิดพลาด เมื่อกี้สิ่งที่เราผิดพลาดก็คือเราพุ่งไปชนมัน เราพุ่งไปชนมันเองเลยด้วยซ้ำ <laughs> เอาละอย่ามาดูถูกพลังหนอนน้อยนะเว้ย อันดับหนึ่งสิบเจ็ด ว้าว อันดับหนึ่งสิบเจ็ดล้านเลยเหรอโอ้โห แข็งแข็งแข็งแกร่ง เบอร์นะ โอเค เออเฮ้ยหนอน นอนน้อยนอนน้อยนอนน้อยเฮ้ยแต่เราจะประมาทไอ้หนอนน้อยพวกนี้ไม่ได้มันประ มันปราดเปรียวมาก ได้ไหมเนาะ ได้ไหมเนาะนี่แน่ โอเค ตอนนี้เราอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดสินะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โอ้ย เอาละคุณผู้ชม เราจะ อีกครั้งหนึ่ง เราต้องเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะ ว้าวว้าว ไหวเหลือเกิน ไหวเหลือเกินไหวเหลือเกิน เอ้ยเอ้ยมันเอามันเอามันจะเอาคุณผู้ชมมันจะเอาเนี่ยบับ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  มาเด้โอ้ย เฮ้ย อย่าคิดประมาทกับฉันเชียวนะ ฉันปราดเปรียวเชียวละ ฉันปราดเปรียวเชียวแหละ เอาล่ะคุณผู้ชมตื่นเต้นมากตอนนี้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศัตรูมันอยู่ตรงไหนกันบ้าง เราจะต้องหาศัตรู เราจะต้องหาศัตรู แล้วก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆ เราจะเก็บแต้ม top สิบ เราจะต้องติด top สิบให้ได้ เพราะถ้าติดไม่ได้แล้วก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ <laughs> นันน้อย นันน้อย ไปไหนนันน้อย นันน้อย โอเค ถึงจะได้คะแนนน้อยไปหน่อย แต่ก็เอาไปเถอะ โอเค ผมต้องการตัวที่มัน โอ้โห เร็วมาก ผมต้องการตัวที่มันแบบเร็ว แล้วก็ตัวใหญ่ๆหน่อย จะได้คะแนนเยอะ พวกมันหายไปไหนกันหมด อย่าบอกว่าเล่นขอบวงกันน่ะ เฮ้ย วู้ฮู้เจอแล้ววู้ฮู้ ในที่สุด อาหาร ยำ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 โอ้หมดแล้วอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยปอยเหี้ย ครับ นี่จะเป็นตาสุดท้ายที่ผมจะเล่นพอใจไหม แต่ไม่ต้องห่วง ผมจะกรีดร้องให้สุดเสียง เอาล่ะคุณผู้ชม ผมจะเล่นอีกรอบหนึ่งทำได้ top สิบ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ <laughs> Let's go
โอเค ฉันคือหนอน ฉัน ฉันเกิดมาเพื่อที่จะเติบโต ฉันจะต้องกินขนม กิน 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 กินมันไปเรื่อยๆจนกว่าฉันจะโต <laughs> ฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้น นี่ นี่ นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย
โอเค คุณผู้ชม มันจะต้องมีหนอนที่พลาดท่าบ้างแหละนะ เร็วเข้า ไอ้เจ้าตัวสีลุงเอ๋ย รีบแตกสักทีเซ่ บ้าเอ๋ย ได้คูณสิบทำหาอะไรตอนนี้วะ เฮ้ย yes yes ว้าว กินกินฉันเต็มเลย เฮ้ย มีอีกมีอีกมีอีกกิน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 โอ้ย เยี่ยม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  อื โอ้ยตัวใหญ่มากช้าสุดๆโอ้คุณผู้ชม ลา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 ฮิสลาลีลาลาลิลิไม่ใช่ เฮ้ย อย่าไอตัวเล็กพวกนี้แหละที่ทำเราตายคุณผู้ชม ดูดิผมอันดับสี่สิบเก้าอันดับสี่สิบเก้า ยำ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  โอ้ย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 สุดยอดสุดยอดอืดมากช้ามาก ยำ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 โอเค เอาละ เราอยู่อันดับที่สี่สิบหก สี่สิบหกเว้ยเฮ้ย จากหนอนน้อยในวันนั้นสู่หนอนยักษ์ในวันนี้ ตอนนี้ผมอยู่ขอบวงสินะโอเคใช่จริงด้วย เอาละ ตัวใหญ่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันอืดและช้ามาก และที่แย่ที่สุดเลยก็คือ ไม่สามารถเข้าไปตรงช่องแคบเล็กๆได้เด็ดขาดห้ามเด็ดขาด โอเคโอเคเราจะค่อยไปเราจะค่อยๆไปไหลๆไป เราจะไหลไปเรื่อยๆแต่ตัวผมยาวมากเลยเนี่ย เอาละโอ้ ดูท่าทางจะมีคนโดนล้อมเอาไว้หมดแล้วสินะ หรือผมจะล้อมเขา หรือผมจะล้อมเขาด้วยดีละเนี่ย โอ้ยยยย อย่าเลย เอาละเอาละ ผมจะต้อง เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเฮ้ย เอาละคุณผู้ชมผมจะต้อง ล้อมแล้ว รัดกินให้ได้ มันต้องทำ แต่ ตอนนี้ยังทำไม่ได้หรือเปล่าทำไม่ได้วะ มันเล็กเกินไปมันเล็กเกินไป โอ้ยไปไหนไม่ได้เลยว่ะ แย่ว่ะแย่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  มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรไอหัวฟ้าไอหัวฟ้ายังไงล่ะมาเลย กิน กินเข้าไป ว้าย โอ้คุณผู้ชม โอ้เสียง โอ้คอแห้งเลย โหแต่ มัน ถ้าจะไปก็ไปได้แต่ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรนี่สิถ้ามันมีตัวเล็กนี่แย่เลยนะ หมายถึงแย่จริงๆอ่ะมันสามารถป่าเล็บ ได้เลยอ่ะ โอ้ยยากเลยยากเลย เอาวะ โอ้ไม่ได้เว้ย ไปไม่ได้เลย มันรัดเอาไว้มันล้อมไว้ละ เฮ้ยเดี๋ยวกูตามหลังมันได้นี่หว่าตามหน่อยแล้วกัน โอ้โห อ่า เอาวะ ต้องลองเสี่ยง เสี่ยงนิดหน่อย แต่ก็ต้องยอม โอ้ไม่ได้เว้ย ยำยำยำ ยำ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  ยำยำยำ เอาละเอาละ ต้องมากกว่านี้ โอ้ยหาขวงเว้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอตัวนั้นรอมันดักรออยู่แน่อืม
No! God, please, no! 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 No!
เฮ้ย คุณผู้ชม เพิ่งได้แค่แปดแสนเอง ทำไมกูต้องเบี่ยงหัวออกมาด้วยรออยู่แน่อืมเฮ้ยหนีออกไปก็ดีอยู่แล้ว เฮีย เอาละฮะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบการกรีดร้องและการคำรามของผมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย